สวัสดีครับพบกับช่องบักจ๋อยนะครับ วันนี้จะพามาดูซ่อมรถตัดหญ้านะครับ เมื่อวานไปตัดหญ้าแล้ว พังครับ ก็เลยเอากลับมาซ่อมตั้งแต่เมื่อวาน เนี่ยครับ คือเมื่อวานนี่ก็จะเป็นหัวจรวดนี่ครับ หัวจรวดสองอันนี้ คือตรงเนี้ยแตกหักออกไป แล้วก็น่าจะมา ฟาดครับ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ยน่าจะมาฟาดกันอ่ะก็เลย เหล็กหลุด รอยเชื่อมมันนี่ก็ ขอเชื่อมไว้ใหม่เมื่อเช้า อันเนี้ยหลุดออกมาเลยครับ หลุดออกมาพอก็ถอดเมื่อคืน แล้วก็เลยตอนเช้าเชื่อมมาไว้ เนี่ยความจริงก็น่าจะอยู่เนี่ยประมาณ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมี นี่ คันโยก เอาไว้ดึงดึงใบซับ เดี๋ยวตอนเย็นก็น่าจะประกอบอ่ะ ก็ตัดหญ้าอยู่เมื่อวานนะครับตัดไปได้ หลองเดียว แล้วผมสังเกตว่าตัดไม่เข้า มันเป็นรอยเป็นหลองหญ้าไปถูหญ้าไป ก็เลยโค้งรถกลับมา จอดดู ตอนแรกก็ไม่เห็นเป็นไรพอเดินไปอีกนิดนึง ก็ไม่เข้าเลยครับถูหญ้าไปตลอดมีแต่อันเนี้ยที่หมุน มีแต่อันนี้หมุนอย่างเดียวเมื่อวาน ตัดไม่เข้าเลย ก็เลยจอดรถดูก็เห็นอันนี้ครับแตก แตกหัก ผมเห็นอันนึงนะครับ เห็นที่โต๊ะที่เจอเศษอันนึงแต่ว่าเพิ่งมารู้ ว่ามันหักสองอันนี่ครับ นี่ก็เป็นหัว จรวดเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกหัวจรวดนะครับ มันแหลมเหมือนจะหัวจรวด ก็เป็นของรถเกี่ยวเนี่ยแหละครับเอามาใส่ด้วยกันได้เพราะทำมาจากอะไรรถเกี่ยวทั้งนั้น นี่ครับความจริงก็ต้อง โยกแบบนี้ แล้วก็จะยึด ยึดน่าจะยึดตรงเนี่ยอีกอันนึงอ่ะ ไม่แน่ใจตรงไหน แล้วก็เอาเพลาน็อตมาสวมตรงนี้ เนี่ยน่าจะเป็นอันนี้ครับ ที่ยึดนี่ เนี่ยน่าจะเป็นแบบเนี้ย นี่ หรือว่าน่าจะเป็นนี่ เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ครับ เอามาสวม แล้วก็เชื่อมติด บนนี่ เดี๋ยวพามาดูอันที่หักครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอันที่หัก หักแตกไปสองอัน เนี่ยครับ ปกติต้องใส่แบบนี้ ก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับ ปกติใช้ทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าอะไรไปโดนหักได้ครับตัดไปแค่รอยเดียว เลยวันนี้ต้องใช้ เครื่องเหวี่ยงตัดไปก่อน น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่ใช้ได้ น่าจะใช้รถตัดได้พรุ่งนี้ แล้วก็มีสำรอง อีกอันหนึ่งครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้จักครับรู้แค่ว่ามันเป็นหัวจรวด มันก็ดีครับตัดตัดดี ตัดสะดวกสบายดีครับ ตัดหญ้าได้ไว เนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเอามาซ่อมเมื่อไม่กี่วันนะครับเอามาติดตรงนี้เพิ่ม เผื่อไว้เวลามัน นานๆไปมันจะดัน ดันนะเนี่ย ก็เลยเอามาดันล็อก กันมันขยับได้ครับถ้ามันขยับเราก็ขันน็อตหมุนน็อตให้กลับที่เดิม เดี๋ยวก็นี่จะจะไล่ดูครับว่ามีอันไหน มีปัญหาไหม ถ้าไม่มีอันไหนมีปัญหาก็น่าจะประกอบได้เลยครับ นี่ก็ใบ ใบก็ของรถเกี่ยวหมดนะครับอะไรรถเกี่ยวทุกอย่าง ว่าจะทำสีใหม่อยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะทำสีอะไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อาจจะให้ลง ให้ชมอีกครับ เวลาประกอบเสร็จแล้วก็เวลาไปลองครับ